สวัสดีครับนุก นุกกี้มาให้ความรู้เรื่องโรคราแป้งในดาวเรืองแบบละเอียดแต่เข้าใจง่ายให้เลยนะครับ สรุปสั้นๆก่อน โรคราแป้งคือโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราชั้นสูงกลุ่ม Erysiphaceae เชื้อราแป้งทำให้ผิวใบ กิ่งดอกปรากฏเป็นผงสีขาวคล้ายแป้ง รบกวนการสังเคราะห์แสงทำให้ใบเหลือง ต้นอ่อนแอ ดอกเล็กลง และผลผลิตคุณภาพลดลง อาการ symptoms เริ่มจากจุดเล็กๆ สีขาวคล้ายแป้งบนผิวใบ ด้านบนหรือด้านล่าง ขึ้นกับสายพันธุ์ของเชื้อ แผ่เป็นแผ่นขาวทั่วใบ ก้านใบ หรือกิ่งอ่อน ขูดออกเป็นฝุ่นได้ง่าย แตกต่างจากโรคอื่น เช่น ไรหรือราอื่นๆ ใบข้างใต้หรือด้านบนอาจเหลือง ซีด หรือแห้งกรอบ แล้วร่วงก่อนเวลา ดอกอาจแคระแกรน รูปทรงผิดปกติ ดอกน้อยลง คุณภาพลดลง ในระยะรุนแรง ต้นทั้งต้นอาจโทรม โตช้า สาเหตุ ชีววิทยาของเชื้อ สาเหตุจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่เป็น obligate biotroph ต้องอาศัยพืชเป็น host จึงจะเจริญได้ ไม่เจริญบนวัสดุอินทรีย์ตาย สร้างสปอร์ โคนิเดีย กระจายด้วยลมเป็นหลัก ระบาดเร็วในสภาพที่เหมาะสม บางชนิดสร้างโครงสร้างสปอร์ที่ทนทาน คริสโททีเซีย เพื่ออยู่รอดระหว่างฤดู สภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ระบาด อากาศอุ่นๆ ถึงร้อนชื้น ระหว่างประมาณ 20-28 องศาเซลเซียส ช่วงนี้เป็นค่าประมาณทั่วไป ความชื้นสัมผัสสูงช่วงกลางคืนหรือเช้า แต่ผิวใบไม่จำเป็นต้องมีน้ำขัง โรคนี้ชอบความชื้นสูงแบบไม่เป็นหยดน้ำ อากาศถ่ายเทไม่ดี โคนต้นชิดกัน บริเวณเงามืดหรือปริมาณไนโตรเจนมากเกินไปทำให้เนื้อเยื่ออ่อน จะเอื้อต่อการระบาด การแยกโรคจากปัญหาอื่น differential diagnosis Downy mildew มักเห็นการขึ้นของเชื้อเป็นขนฟูสีเทาหรือม่วงบนด้านใต้ใบ และมักมีคราบเปียกน้ำหรือจุดน้ำซึม ต่างจากราแป้งที่ผงสีขาวแห้งถูออกได้ ไรหรือฝอยใยแมงมุมเป็นต้น ดูความเป็นผงขาวหรือการลอกออกและตำแหน่งการขึ้นบนใบ การวินิจฉัยยืนยัน วิธีง่าย ขูดผงออกแล้วดูว่าเป็นผงลอยถูออกได้ไหม ถ้าต้องการแน่นอน ส่งตัวอย่างใบที่เป็นไปวิเคราะห์ที่หน่วยงานโรคพืชหรือห้องปฏิบัติการ จะยืนยันชนิดเชื้อได้ แนวทางการจัดการ IPM รวมวิธีหลายด้าน 1. การจัดการทางวัฒนธรรม ง่ายและสำคัญมาก เลือกพันธุ์ที่ต้านทานถ้ามี เว้นระยะปลูกให้โปร่ง เพิ่มการไหลของอากาศ ปรับการให้ปุ๋ย อย่าใส่ไนโตรเจนมากเกินไป ช่วงก่อนออกดอก ลด N เพื่อไม่ให้ผักอ่อนเกินไป ให้น้ำที่โคนต้นในตอนเช้า หลีกเลี่ยงการให้น้ำตอนค่ำที่ทำให้ความชื้นค้างนานๆ ตัดแต่งใบหรือกิ่งที่เป็นมากแล้วเก็บทำลายนอกแปลง อย่าทิ้งเศษพืชเป็นแหล่งแพร่เชื้อ เว้นฤดูปลูกหรือหมุนพืชกับพืชที่ไม่เป็น host ของเชื้อนั้นๆ 2. วิธีชีวภาพและพึ่งตนเอง ปลอดสารหรือออร์แกนิก น้ำนมเจือจางประมาณ 10% 1 ส่วนนม 9 ส่วนน้ำพ่นเมื่อเริ่มพบอาการทุก 7-14 วัน เป็นวิธีที่ชาวสวนใช้ได้ผลพอสมควร โพแทสเซียมไบคาร์บอเนต เบกกิ้งโซดาชนิดเกษตรหรือมาตรฐาน ฉีดพ่นช่วยยับยั้งสปอร์ ใช้ตามสูตรหรือฉลาก เชื้อจุลินทรีย์ เช่น ผลิตภัณฑ์ที่มีบาซิลัสซับทิลิส หรือบาซิลัสพูมิลุส ช่วยควบคุมโดยการแข่งขันหรือสร้างสารต้านเชื้อรา 3. สารเคมี เมื่อการระบาดรุนแรง ใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราที่ขึ้นทะเบียนสำหรับพืชดอก และปฏิบัติตามฉลากอย่างเคร่งครัด กลุ่มที่ใช้ได้แก่ซัลเฟอร์ กลุ่ม systemic เช่นไทรอะโซล ตัวอย่างชื่อเชิงการค้าต่างๆ และกลุ่มซัตโตรพิวริน แต่ต้องหมุนกลุ่มการออกฤทธิ์เพื่อลดการดื้อยา หลีกเลี่ยงการพ่นสารเดิมซ้ำๆมากเกินไป และปฏิบัติตามเวลาหยุดเก็บเกี่ยวหรือ pre-harvest interval ถ้ามี แนวทางปฏิบัติเฉพาะหน้า ถ้าพบอาการเริ่มต้นในดาวเรือง 1. ตัดหรือเด็ดใบที่เป็นมากแล้วเผาทำลายนอกแปลง 2. เพิ่มระยะระหว่างต้นหรือแต่งทรงพุ่มให้ลมผ่านได้ดี 3. พ่นสูตรน้ำนม 10%หรือสารชีวภาพทุก 7-10 วัน ถ้าเห็นผลช้าให้พิจารณาสลับกับสารที่ขึ้นทะเบียน 4. หากระบาดหนักและกระทบดอกมาก ให้ใช้สารเคมีที่เหมาะสมตามคำแนะนำของหน่วยงานเกษตรท้องถิ่น เมื่อไรควรขอความช่วยเหลือ ถ้าการระบาดขยายเร็วมาก ดอกเสียหายรุนแรงหรือไม่ตอบสนองวิธีพื้นบ้านหรือชีวภาพ ควรส่งตัวอย่างใบไปยังศูนย์วิชาการเกษตรหรือหน่วยงานโรคพืช เพื่อวินิจฉัยชนิดเชื้อและแนะนำสารที่เหมาะสม ถ้านุกอยากให้นุกกี้ช่วยแบบเจาะจงมากขึ้น เช่น ปรับตารางการพ่นสำหรับแปลงจริง แนะนำสูตรที่ใช้ได้ในประเทศไทย หรือตรวจดูอาการจากรูปที่ถ่ายมาส่งมาได้เลยนะครับ ส่งรูปใบหรือต้นที่เป็นมุมใกล้ๆกับบริบทแปลง ความชื้น เวลาให้ปุ๋ย เป็นต้น นุกจะช่วยวิเคราะห์และแนะนำทีละขั้นตอนครับ